สวัสดีครับขอต้อนรับสู่นะครับภาษาไทยเก้าวิชาสามัญปีห้าห้านั่นเองนะครับซึ่งปีห้าห้านี้ค่อนข้างที่จะเป็นปีพื้นฐานเลยเนาะที่ยังหลงเหลือข้อสอบนะคะคือสทศเนี่ยเขาให้โหลดข้อสอบให้เด็กๆโหลดข้อสอบมาไว้ทำนะครับแล้วก็เป็นปีที่หินนะคะหินในที่หมายความว่าอะไรลูกหมายความว่ามันยากนั่นเองนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเด็กๆเลยนะเพราะว่าค่าเฉลี่ยของวิชาภาษาไทยแล้วเนี่ยนะคะก็คือเอ่อเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะได้สูงนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบคิดวิเคราะห์อะไรเยอะมันเป็นเพียงแค่ การอ่านวัดการอ่านนั่นเองนะครับก็เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในแต่ละข้อเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับอ่ะมาดูในข้อที่หนึ่งก็ถามว่า คำในข้อใดใช้ลักษณะนามเหมือนกันทุกคำนะครับข้อนี้ถามว่าคำในข้อใดใช้ลักษณะนามเหมือนกันทุกคำเนาะลักษณะนามของช้อยข้อที่หนึ่งแฟ้มนะคะแฟ้มคืออะไรนะครับแฟ้มเรียกเป็นเล่มอ่ะแฟ้มเรียกเป็นแฟ้มนะลูกนะอ่ะขอโทษทีเมื่อกี้เป็นเล่มนะฮะแฟ้มเรียกเป็นแฟ้ม พจนานุกรมเรียกเป็นเล่ม เกวียนเรียกเป็นเล่ม นะครับผลิตภัณฑ์เรียกเป็นชนิด เก้าอี้โยกนะคะเรียกเป็นตัวเก้าอี้ถูกไหมเรียกเป็นตัวเนาะไม้บรรทัดเรียกเป็นอัน นะฮะอ่าเก๋งจีนเนาะตรงนี้เป็นเก๋งจีนเนาะเก๋งจีนอ่าเรียกเรียกเป็นเรือน หรือแปลว่าเรียกเป็นตึกก็ได้นะครับบุษบกเรียกเป็นหลัง นะครับเจดีย์เรียกเป็นองค์ เสื่อเรียกเป็นผืน ผ้าใบเรียกเป็นผืน กระถางเรียกเป็นใบกระถางไม่ผืนเนาะแล้วก็เมฆถ่านยางลบนะฮะเรียกเป็นก้อนนั่นเองนะครับอ่ะข้อที่มันเหมือนกันทุกคำคือข้อที่ห้านั่นเองนะครับ อ่ะ ถัดมาเนาะในข้อที่สองก็ถามไปว่าข้อใดใช้สำนวนถูกต้องใช้ข้อที่หนึ่ง เหตุทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะขิงก็ลาข่าก็แรงอ่านี่เป็นสำนวนนะขิงก็ลาข่าก็แรงไม่มีใครยอมใคร ก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันถูกไหมความหมายของมันเนาะ นะครับแล้วก็ช้อยข้อที่สองบางคนมักจะติเรือทั้งโคลนนะฮะติเรือทั้งโกลนเห็นอะไรไม่ชอบใจก็อ่าก็ติไปหมดนะฮะในที่นี้ก็คือคำว่าติเรือทั้งโกลนนั่นเองนะครับความหมายของมันคือติไปโดยแบบเอ่อไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นเองนะฮะ ติไปก่อนแล้วนะครับประมาณนั้นหรือว่าตำหนินั่นเองเนาะ ถัดมานะครับในช้อยข้อที่สามเขาถามไหมว่าทำงานเป็นลูกน้องเขาก็ต้องกินน้ำเห็นปริงอย่างนี้แหละอ่าคำว่ากินน้ำเห็นปริง นะครับกินน้ำเห็นปริงมีความหมายว่ารู้สึกตะหงิดนะฮะรู้สึกตะอ่าตะขิดตะขวางใจนะฮะรู้สึกตะขิดตะขวางใจ ถัดมาช้อยข้อที่สี่เด็กๆสมัยนี้เก่งๆทั้งนั้นผู้ใหญ่ถึงคบเด็กสร้างบ้านนะครับคำว่าคบเด็กสร้างบ้านเนาะ นะครับมีความหมายไหมว่าผู้ที่มีการกระทำเหมือนเด็ก ผู้ที่มีการกระทำเหมือนเด็กนะครับแล้วก็ใช้ข้อที่ห้าเหตุการณ์น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะครับน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลงนะฮะ ก็นะคะหมายความว่าพูดมากนะคะแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยนะคะข้อใดใช้สำนวนได้ถูกต้องกับบริบทที่สุดเนาะคำว่าใช้สำนวนได้ถูกต้องในที่นี้หมายถึงว่าถูกต้องกับประโยคที่เขาให้มานะนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองเนาะเหตุการณ์ทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะขิงก็ลานะขาก็แรงก็ไม่มีใครยอมใครนั่นเองนะครับคือต่างฝ่ายเนี่ยนะคะต่างก็ไม่ยอมซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับอ่ะถัดมาในข้อที่สามเนาะสำนวนในข้อใดนะคะมีความหมายแตกต่างจากพวกหาเหาใส่หัวแปลว่าอ่ารนหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว นะครับ หาห่วงมาคล้องคลอนะคะหมายถึงว่าอะไรแบบเอ่อ หาภาระนะลูกนะลนหาภาระมาผูกพันนั่นเองเนาะ แล้วก็แกว่งเท้าหาเสี้ยนหมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว แล้วก็เอามือซุกหีบนะลูกนะเอามือซุกหีบหมายความว่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยใช่เหตุ นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเอาสีข้างเข้าถูหมายความว่าดื้อดึงจะเอาชนะอย่างเดียว จะเอาชนะ อย่างเดียวข้อนี้ง่ายมากเลยนะลูกนะถ้าเราแปลออกมาได้แล้วนะครับข้อนี้คือตอบข้อที่ห้านั่นเองเนาะที่มันมีความหมายแตกต่างจากพวกนั่นเองนะครับข้ออื่นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ารนหาเรื่องใส่ตัวเองทั้งนั้นเลยเนาะแต่อันช้อยข้อที่ห้าเนี่ยก็คือจะเอาชนะนะครับก็ไม่ได้ลนอะไรนะครับถัดมาเนาะในข้อที่สี่นะครับตรงนี้นะลูกนะเขาถามไปว่าอย่างไรข้อความต่อไปนี้ส่วนใดใช้ภาษาต่างระดับกันนะคิดผิดอันนะ ใช้ภาษาต่างระดับกันนะครับกับส่วนอื่นๆนั่นเองนะครับอ่ะเขาก็จะมีส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามส่วนที่สี่ส่วนที่ห้าเขาจะแบ่งมาให้หนูอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับอ่ะเรามาดูกันซิว่าในนี้มีคำว่าอะไรบ้างในในส่วนที่หนึ่ง ทุกวันนี้นะคะการผ่าการผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทพัฒนาก้าวหน้าไปมากทีเดียวนะคำว่าก้าวหน้าไปมากทีเดียว นะก้าวหน้าไปมากทีเดียวตรงนี้นะลูกนะมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรครับไม่เป็นทางการถูกไหมไม่ทางการ เขาถามหาข้อที่ต่างกันนะแล้วก็ส่วนที่สองคือถามว่าเพราะใช้วิธีการผ่าตัดผ่านกล้องที่มีกำลังขยายแถมยังใช้เครื่องเอ็กซเรย์ที่มีประสิทธิภาพสูงในช่วงผ่าตัดด้วยนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งตรงนี้นะลูกนะคำว่าอะไรคะก็คือคำว่าแถมใช่ไหมแถมยังใช้นะคะแถมยังใช้ก็คือไม่ทางการ เนาะ ส่วนที่สามแผลที่ผ่าตัดจะมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะทำให้ลดความเสี่ยงหลายๆอย่างที่เกิดจากแผลขนาดใหญ่นะครับตรงนี้คำว่าเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็หลายๆอย่างตรงนี้ก็คือไม่ทางการเช่นเดียวกัน เนาะคือคำที่มันเป็นภาษาทางการเขาจะไม่ไม่ใช้คำซ้ำแบบนี้เนาะนะครับถัดมาเนาะในส่วนที่สี่เขาถามไว้ว่าเขาพูดไว้ว่า ก่อนที่ผู้ป่วยจะรับการผ่าตัดควรศึกษาผลกระทบจากการศึกษาซึ่งมีมากน้อยต่างกันนะต่างกันนั่นเองนะครับ ในส่วนที่สี่ตรงนี้นะคะคำว่าผ่าตัดควรศึกษาผลกระทบตรงนี้เป็นอะไรลูกทางการถูกไหมเออเนาะควรศึกษาผลกระทบนะฮะ แล้วก็ถัดมาส่วนที่ห้าคือทั้งนี้การรักษาดังกล่าวอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะแล้วแต่ผู้ป่วยแต่ละคนคำว่าเหมาะหรือไม่เหมาะนะลูกนะ มันเป็นอะไรครับไม่ทางการถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นนะลูกนะจะเห็นได้ว่าข้อที่เป็นทางการเนาะมีอยู่ข้อเดียวเลยก็คือข้อที่สี่นั่นเองเนาะซึ่งแตกต่างจากพวกนะคะก็คือแตกต่างจากระดับภาษาส่วนอื่นๆนั่นเองนะครับ ถัดมาในข้อที่ห้า ข้อใดไม่ใช่ประโยคที่แสดงเจตนาถามให้ตอบนะลูกนะข้อใดเอ่ยนะก็คือข้อที่สองนั่นเองเนาะเขามาหาฉันเองนี่โทษฉันได้อย่างไรนะสวยเนาะถ้าเป็นเรานะครับอันนี้ก็คือไม่ได้เป็น ประโยคถามให้ตอบเนาะแต่ข้ออื่นๆนี้นะลูกนะก็คือถามให้ตอบอย่างเดียวเลยนะครับรู้หรือยังเมื่อคืนนี้ขโมยขึ้นบ้านสาวภา ก็ต้องถามก็ต้องตอบว่ารู้หรือว่าไม่รู้นะฮะส่วนข้อที่สามส่งผ้าผืนนั้นมาหน่อยได้ไหมเธอก็ต้องตอบว่าได้หรือว่าไม่ได้ถูกปะส่วนข้อที่สี่เชื่อฉันไหมล่ะว่าเขาต้องทำได้สำเร็จก็ต้องตอบว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะฮะส่วนข้อข้อที่ห้าคือเธอพูดยังไงเขาถึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ต้องตอบว่าพูดยังไงถูกปะนะคะส่วนช้อยข้อที่สองนี่คือเป็นการที่แบบไม่ต้องเลยเนาะก็คือถามไม่นะคะไม่ใช่ประโยคคำที่แสดงแบบเจตนาถามให้ตอบนั่นเองเนาะซึ่งจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะคะแต่หลักๆแล้วคือไม่ต้องตอบ